ลาซาด้าเปิดโปรเปิดแคมเปญใหม่ 12 12 ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada 12 12 นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
ครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปองโอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับ วันที่ 12ถึง14 ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม
แต่ละ
ถูกใจขาช็อปอย่างเราเลยไหมคะ
ใจมากครับนี่คนนี้อั้นมาหลายเดือนครับ
เยอะมาก
<laughs> กะว่างานนี้เอาคุ้มเลย
ครับผมก็เตรียมช็อปนะครับวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้ครับ
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับของ
จริงๆตอนนี้ก็ผมอยากได้หูฟังนะครับเพราะว่าหูฟังแบตเสื่อม ครับ ครับ ก็ PS5 ครับ
อืม
อยากได้
มีคนซื้อให้
มีของอะไรที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืมจริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ
กล้า
<laughs> อะไรลดเยอะหน่อยก็
กล้ามาอยู่ตรงนี้มันเสียงสั่นว่ะมันหนัก
คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้างมีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็บางทีก็เข้าไปดู
ครับ
ก็มีในใจแล้ว
ครับ
ก็ดูพวกแบบครีมทาหน้าไว้ <laughs> ช่วงนี้
เออ ต้องบำรุงหน่อย
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝากคุณแคมเปญดีๆเออ
มีอะไรที่แบบ
ครับ
ต้องกด
จริงๆคือตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัวลิงก์เด้งขึ้นมาอยู่แล้วครับว่าแบบ ครับแล้วคือบางทีผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไร
กดอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ได้ครับ
สำคัญที่สุดครับ
ใช่
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ Lazada 12 12 Grand Sale นะครับ 12-14 ธันวาคมนี้เรามี โปรโมชั่นมากมายครับมีคูปองส่วนลดมี
ใช่ครับ
cashback มีคูปองส่งฟรียังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
อืม
อ่ะ
ช็อปกันเยอะๆครับ
ถามถึงแฟนมีต
ครับ
ออนไลน์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างคะกระแส
ครับ
ดีมาก
รู้สึกดีมากครับจริงๆเป็นแฟนมีตแรกของพวกเราเลยครับที่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่
แบบ
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ทั้งไลฟ์อย่างจริงๆจังๆครับก็ เหมือนรู้สึกเหมือนเก่งไปหนึ่งขั้น
อ่า <laughs> แต่ก็จริงๆแฟนๆฟิลิปปินส์ก็น่ารัก
เออ ใช่ครับน่ารักมากครับ
มากๆเลยครับแบบ เหมือนขนาด แค่บางท่านที่แบบว่าได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเขาก็ดูแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่แบบว่าได้ให้ความสุขกับเขา
ใช่ ครับ
มี moment แบบซึ้งเกิดขึ้นกับแฟนๆบ้างไหมคะ
อืม มี
เยอะมากเลยครับจริงๆมีแฟนๆท่านหนึ่งครับที่มาแล้วก็แบบร้องไห้
มันมีหลายอันมาก เออใช่เขา
พูดถึงว่าเราผมก็จะร้องไห้แล้วตอนนั้นแต่ว่าคุมไว้ก่อนดีกว่า
เหมือน feel แบบว่า
ครับ
พวกเราสองคนซีรีส์ของพวกเราได้แบบว่าช่วยให้เขาแบบ
อืม
ช่วยเรื่อง paranoid เรื่อง depression ของเขาในตอนที่เขาแบบช่วงโควิดอะไร
ครับผม
ให้เขาแบบมีความสุขหายได้เราก็แบบซึ้งเหมือนกันที่งานเรามัน มีค่าแบบว่ากับเขาขนาด
อืม ครับ
ครับ
พอผลตอบรับดีอย่างนี้จะมี ไปประเทศอื่นอีกบ้างไหมคะหมายถึงว่าทำในเชิงแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ จริงๆก็น่าสนใจครับ
ผู้ใหญ่ก็มองไว้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่อง
อันนี้จะเป็น
ถ้ามีอะไรมาให้ติดตามเราจะรีบแจ้งครับ
อันนี้จะเป็นเอเชียไลฟ์หรือว่าจะเป็น world live เลย
โอ้ถ้าโวได้ก็ดีครับแต่ไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันครับผมตอนนี้
แต่จริงๆก็มีในใจอยากไป ไลฟ์
จริงๆอยากทำครับอยากเจอแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเขาก็มี ความน่ารักของแต่ละประเทศเราก็อยากไปสัมผัสเขาครับผม
มีจากประเทศอื่นเรียกร้องไหมคะหลังจากเห็นของพี่วิน
ไม่ เราไม่ได้ดูเท่าไหร่
เออ ไปพี่ไบร์ทเห็น
ครับ
6M แล้ว
6 ล้านแล้ว
ยอด
เป็นไงคะความ
ยอดมาก
อาการมันเป็นยังไง
รู้สึกเรายังไงคะเออ
ดีใจครับมัน ก็มันชาๆมาตั้งแต่มันปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบ1 2 3 4 5 6แบบมันก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ มา ตรงนี้เรื่อยๆแต่เราก็จะตั้งใจทำผลงานของเรา
คิดว่ามันจะได้พุ่งกว่านี้ไปเป็น10เลยไหมคะ
ก็รู้สึกว่า ต้องตั้งใจให้มากขึ้นอีกครับถ้าจะไปให้ถึงตรงนั้นเราก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ทุกครั้งที่พอแตะแบบว่ายอดขึ้นแฟนๆก็จะมีแฮชแท็กให้ตลอดเนาะ
ใช่ ก็ล้าน เดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมเลยครับ 27 ธันวาคมในอินสตาแกรม
ตอบแทนเป็นแฟน
รวม เอ็มมาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นวันเกิด
เออข้างๆแจมไหมคะน้องวิน
ครับ
แจมกับพี่เขาไหมคะ
ร่วม birthday ด้วยไหมคะ
อยากแจมครับแต่ไม่รู้เขาจะชวนไหม
กับแฟนๆไหมคะเพราะว่าโอ้โหแฟนคลับก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ
ไม่ทราบเลยครับแต่ว่าก็ นั่นแหละครับเจอกันในไลน์ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเพลงไปร้องให้ฟังด้วย
เออ
มีส่วนในเรื่องของการทำบุญอะไรไหมคะที่ตั้งใจไว้
ครับ จริงๆมีเปิด donate กันทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมเขาจะมีแบบเป็นหลายหลายโปรเจกต์มากเลยครับตอนนี้ก็ได้มา มากกว่า2 ล้านกว่าๆครับที่จะทำบริจาคทั่วโลก
อืมแต่ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเราตามทั่วเมืองแล้วนะ
แอบเห็นใน Twitter ตามท่าเรือครับตอนนี้แอบเห็นนะที่เป็นท่าเรือที่แบบว่า
เออ
เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้แอบไปถ่ายไว้กับทางแฟนคลับครับผมแล้วก็มี เห็นหน้าลิฟต์เมื่อวานผมทักอยู่ครับผมหน้าลิฟต์เป็นเหมือนจะเป็นแฟนคลับประเทศเกาหลีมาทำเป็นโปรเจกต์วันเกิดให้
มาแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
คือปีนี้แบบได้เห็นตัวเองหน้าลิฟต์แบบ GMM
ครับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับรับบท reception
เออ เอาพี่ไม้ถามเลยพอยอด แฟนคลับเรามันเยอะขึ้นทั้งสอง
ติดตามเยอะ
ครับ
คนมันก็จะมีแบบว่าแฟนคลับบางกลุ่มที่อาจจะตามเราในสถานที่ที่แบบ
อืม
มันไม่ใช่งานอะไรอย่างเงี้ยเออเคยเจอแบบว่าใกล้ชิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ครับ อืม ก็ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียววันครับแต่ก็ เหมือนเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ครับ มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะเขาก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่าเรามีแรงเต็มที่มากกว่าอย่างเงี้ยข้างนอกแบบให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงานผมก็จะได้มีแรงมาอยู่กับพวกคุณอย่างเต็มที่
จริงๆจริงๆเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบ รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราเกินไปไหมอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่ได้แบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรแต่ก็มี ถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบ เหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า
feel มันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้าน
เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับบางทีอย่างเราโอเคเพราะว่ามันเป็นแบบมันส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาก็ บางทีไปซื้อของกับเราเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่า
เหมือนคนมองตลอดเวลาเนาะ
แม่ผมก็จะแบบ ยังไงดีลูก แม่ต้องยังไงอะลูกอะไร
แต่เราก็ทักทายหรือบอกเขาหรืออะไรเงี้ยไหมคะ
เออเราทำยังไง
ก็
อืมเราทำยังไงตอนนั้น
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ แต่ว่าก็พอมันมากๆเข้าเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับบางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมันล้อมร้านหรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านแต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่า ซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะกลับก็ได้
จริงๆเราเคยคิดอยากจะคุยเป็นเรื่องเป็นราวกับกลุ่มแฟนคลับไหมว่าเออตรงส่วนนี้อาจจะขอไว้นิดหนึ่งนะอะไรแบบนี้ถ้ามันเป็นไปส่วนตัวของ
เออบอกเขาอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้ผมว่าให้บางทีก็มีพี่ๆที่แบบทางทีมงานที่ดูแลก็ได้เข้าไปพูดบ้างนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางทีอย่างไปเดินห้างเนี่ยครับมันเป็นที่ที่เขาก็สามารถจะเดินได้เราก็ไม่ได้สามารถไปแบบคุณต้องห้ามมาเดินห้างที่เราเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอะไร แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติดทุก
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับมีตามไปเหมือนกันครับแต่ว่าก็คุยกันแบบเออขอโทษนะแบบไม่ตามแบบ
ขับรถตาม
ไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ
อ๋อแต่ว่าเราก็ยังเลือกที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะไม่ได้
ก็ให้มีให้แบบให้พี่ๆไป
อืม
อย่างวินเคยเจอเหตุการณ์อะไร
แล้ววินเคยเจออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ครับ ก็
ตามอะไร
เจอคล้ายๆกันครับเจอ เหมือนกันจริงๆเราสองคนก็เจอเหมือนกันครับก็อย่างที่เขาบอกว่าบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผมแต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับที่เป็นบ้านคอนโด
ครับ ครับ อืม
ก็จะให้พี่ๆผู้จัดการเข้าไปคุยมากกว่า
ครับ
หลังจากนี้เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะหมายถึงเดินห้างอาจจะตัดใจแบบไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่อยากไปกับผม
<laughs> ใช่มันเป็นอย่างนั้นมากกว่าเหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย
เออครับหันไปทีคุณแม่หายไปเลยครับ
เออ
ครับ
อาจจะขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ให้โอกาสหน่อยว่าแบบสื่อสารหน่อยว่าแบบยังไงดี
เออ ว่าต้องแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆ ก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไร
อืมอยากเจอทำงาน
มากกว่าครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
อืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกเนี้ยเราก็อาจจะดูแลคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงาน
ใช่
คอนโดบ้านไม่ต้องไปเนาะ
ครับครับของผมนี่จอดรถที่จอดรถทุกห้องผมเลย
โอ้โฮจริงเหรอ
โอเคนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ไปจอดไม่จอด